ตึง ยิ้มเลย ยิ้มเลย ออกู๊ดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะฮะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะ มาเล่าเรื่องของออกู๊ดให้ฟังนะฮะ
นะครับ อากุดมันโจรสลัด
จะเล่าเรื่องของออกู๊ดให้ฟังนะฮะ ก็มี พี่ๆหลายคนนะฮะเป็นห่วงแล้วก็โทร แล้วก็ ทั้งเม้นทั้งไลน์ทั้งทุกอย่างเลยนะฮะมาถามเรื่องของออกู๊ดกันเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ถ่ายน้อง
วันนี้จะเล่าให้ฟังกันเลยดีกว่านะฮะ
ถ่ายน้องเลยไม่ต้องถ่ายพี่เปิ้ล
จะเล่าให้ฟังกันเลย ว่าตาของ ออกู๊ดเนี่ยเป็นอะไร
ตาบอดแล้วอากุดก็เป็นโจรสลัด
มั่วละไอ้มั่วละไปกินข้าวให้เสร็จเลยไป เลยไปนู่นเลย หนูงงเลยอ่ะหนูงงเลย
ตา ไม่ได้ตาบอดนะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นโจรสลัดอย่างที่เขาอย่างที่ออก้าสันนิษฐานนะฮะ คือ มา จืด
ฮะ
จืดจับ จืดจับ
ผมชื่อสิสิเอ้ยผมชื่อนครินทร์
คือเรื่องของเรื่องนะฮะออกู๊ดเนี่ยเขา ตาเขาเนี่ยคือคุณหมอเล่าให้ฟังนะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า lazy eye กล้ามเนื้อตาไม่ทำงานคือทำงานไม่เท่ากัน
อ่อนแอ
กล้ามเนื้ออ่อนแอกล้ามเนื้อตาคนเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
อ่อนแอเส้นหนึ่งของน้องอ่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้กล้ามเนื้อคนเราเนี่ย
ปล่อยน้องไปเลยเออ
อ้าว หลุด
สัญญาเชื่อมต่อคุณไม่ดี
ติดยัง ติดแล้วใช่ไหม
ไม่ค้างแล้วเนาะ
ต่อนะ
มาละค้างแล้วแก้แล้วแก้แล้ว
คือเรื่องของเรื่องนี่กล้ามเนื้อตาเขาจะเป็นอย่างนี้ข้างหนึ่งมันจะสั่นๆอย่างเงี้ย
ของพี่ยังไม่ค้างละ
เพราะนั้นสังเกตได้นะฮะที่ทางบ้านนะถ้าญาติใคร พ่อแม่พี่น้องของใครนะฮะที่เราเริ่มสังเกตตาข้างหนึ่งถ้ามันสั่นๆอย่างเงี้ยแสดงว่าข้างนั้นน่ะมีปัญหากล้ามเนื้อมันจะไม่ทำงานถ้าปล่อยไว้มันก็จะรีบ คือไม่ทำงานเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างของออกู๊ดเนี่ยเราก็สังเกตว่าเฮ้ย มันเริ่มสั่นๆอยู่ แล้วบางทีมันก็ไหลไปมา ไปมาไปอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะตกลงตาเป็นอะไรไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่า ปรากฏว่าไอ้ข้างนี้พอไม่ทำงานปุ๊บมันเริ่มยาว ยาว250
เด็กทุกคนเป็นสายตายาวทุกคน
และข้างนี้มันยาว 250และอีกหน่อยถ้าปล่อยไว้มันก็จะยาวไป
เนื้อมาแล้วลูก ถ้า 400ถ้า 400จะใส่แว่นเด็ก400จะโดนใส่แว่น
ไม่ ถ้าปล่อยไว้มันจะเริ่มยาว250เป็น300 350เป็น400นู่นเลยไปนู่นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอโตขึ้นมาปุ๊บถ้าเกิน10ขวบไปนะฮะมันก็จะ กลายเป็นเริ่มเหล่ละ พอเหล่ปุ๊บเนี่ย โตขึ้นไปพอไม่ได้ใช้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอดเลยกลายเป็นตาบอด เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหลายคนเลยนะในประเทศไทยก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย มันรักษาไม่ได้แล้วมั้งแต่จริงๆรักษาได้นะฮะแต่ต้องรีบพอดีเราเจอก่อนก็เลยรักษาได้พาไปหาหมอหมอก็เลยบอกว่า
แม่อยู่ไหนไม่บอกหรอกนั่งอยู่นี่
หมอก็เลยบอกว่าให้
วิธีการรักษานี่ วิธีการรักษาก็คือน้องอ่ะจะต้องปิดตา
ข้างที่ดี
ปิดตอนนี้น้องปิดสองข้าง แล้วแต่เด็กแล้วแต่เด็กแล้วแต่กรณีว่าแต่ละกรณีของ lazy eye เนี่ยมันมีเยอะแยะมากไปหมดเลย ทีนี้อย่างของออกู๊ดเนี่ยเขาโดนปิดสองข้างศัพท์หมอเยอะมากจำไม่ได้อ่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าน้องต้องโดนน้องจะต้องปิด24ชั่วโมง ทุกวัน สลับข้าง มันจะยิ่งทำให้เหมือนแบบเหมือนกายภาพบำบัดตาน้องให้มันเร็วๆๆขึ้นเพื่อน้องจะ ได้ผ่าตัดเร็วๆ
เลยกลายเป็นโจรสลัดอย่างที่ออก้าบอกตั้งชื่อให้นะฮะ
ใช่ ทุกคนเป็นห่วงน้องมากขอบคุณมากๆเลยแต่ น้อง อองตอนนี้ก็แค่ทำได้แค่ปิดตายังโอเคยังไม่ต้องผ่ายังไม่ต้องอะไร น้องจะผ่าเร็วๆนี้ประมาณเดือน2เดือนนี้ค่ะไม่เกิน น้องจะต้อง follow up กับหมอทุกเดือนมีคนถามว่าน้องหาหมอที่ไหน หาที่รัตนินค่ะ เป็นศูนย์สำหรับตรงนี้เลยแล้วก็ ใครมีพี่น้องมีพวกญาติๆหรืออะไรอย่างเงี้ยทางไลน์อ่ะ
แต่ยังไม่รู้ ตกลงเราจะผ่าที่ไหนอะ
รัตนิน
เรายังไม่รู้
รู้แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ฉันนัดของฉันแล้ว
confirm แล้วเหรอ มีตังเหรอ
เล่นเกมไหม
มีตังเหรอ
เล่นเกมโอนเงิน
เล่นเกมโอนเงินผ่าตัด
มา เล่นเกมโอนเงินผ่าตัดตากู
ตาออกูดมา
ส่งทัวร์
ไปรับปากซีซัวไปบอกเขาได้ไง
บ้าพา
ว่าจะไป
คุยแล้วฉันคุยของฉันแล้ววันที่ฉันไปหา
จริงดิ มีตังหรือเปล่า
เธอไม่ไปอย่ามาเธอไปสวดมนต์อยู่ศรีลังกานู่น นะพ่อแม่ทะเลาะกันละ แล้วก็ ขอบคุณมากที่เป็นห่วงหลวงนะแล้วก็ต้องบอกว่าพอน้องเราก็ไม่ได้ปิดบังเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องอายหรืออะไร
ไม่แต่
ไม่ต้องบอกว่าคนเป็นโรคนี้เยอะมากเพราะคนไลน์มาหาจูนแบบ
เหรอ
วันหนึ่งแบบประมาณ20คนอะ
ว่า
ถามว่าเป็นยังไงต้องดูยังไงเหมือนคลับคล้ายคลับคาจะเป็นพอไปเป็นพอเราบอกเหตุเราบอกเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยปรากฏไปหาเป็นจริงๆ คือเราก็ต้องบอกว่าเราไม่ปิดบังเรื่องนี้เราแบบเราเปิดเราคล้ายๆว่าเหมือนเราก็เป็นวิทยาทานบอก
อ๋อ ไม่ซึ่งเอางี้เราก็เราไม่ได้อย่างงู้นงี้นะเราเดี๋ยวจะเอาออกู๊ดเนี่ยแหละนะฮะก็ดูเป็น
พี่ๆน้องๆ ปิดตายังไงก็รอ
case study แล้วกันคือดูการรักษาไปเรื่อยๆเลยชมการรักษาไปพร้อมๆกันแล้วดูกันว่าสุดท้ายเนี่ย
เออ
เขาจะรักษา
ยังไง
ยังไง มีการต้องผ่าตัดยังไงระยะเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวเราติดตามกันไปจริงๆเลยนะ
เราจะเล่าบอกตลอดไม่ต้องห่วง
จากวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะ สำหรับทุกคนที่อาจ จะไม่เคยรู้มาก่อนว่าทำได้หรือว่าไม่มั่นใจว่ามันจะทำได้เหรอเพราะมันเกี่ยวกับการผ่าตัดตาเนอะมัน
อืม เอ้วันนั้นหมอถามเรื่องกรรมพันธุ์
ค่อนข้างจะดูซีเรียสใช่ไหม แต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวออกู๊ดจะทำให้เป็นตัวอย่างฮะ เพื่อที่ทุกคนที่เป็นจะได้สบายใจ
มีคนถามว่าเป็นเกี่ยวกับกรรมพันธุ์หรือเปล่า ไม่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์ค่ะ
ไม่เกี่ยว มัน
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับว่าแม่กินอะไรเพราะว่า
มีอะไรอย่างอื่น
ให้เขา กิน
มีแอปมีอะไรอย่างอื่นให้เขากัดไหมเนี่ย
โนไม่ไม่ไม่
เขาจะกินไหมเนี่ย
ไม่ ไม่
ออก้าไปหาอะไรมาให้ออกู๊ด
เอาก้าทักทายพี่ๆหน่อยเร็ว โหดูมันทักทาย มีคนถามว่าแบบเออเออ เอ้ยไม่ใช่คนถามว่าดิจูนไปถามหมอว่าเป็นเพราะว่าจูนกินของเผ็ดหรือเปล่าเพราะว่าทุกท้องอะเราก็กินส้มตำกินอะไรหมอบอกว่าเป็นจากข้างในเลย เป็นจากแบบเขาข้างใน
ไม่หรอกพี่เปิ้ลว่ามันเป็นไอ้นี่ว่ะมันเป็นจาก แต่ละคนก็แล้วแต่บางคนเกิดขึ้นมาแล้วเป็นไส้ติ่งบางคนเกิดมาแล้วมีหูด
กล้ามเนื้อเขาเออ ใช
บางคน่เกิดมาแล้วมีไฝบางคนเกิดมาแล้ว มี11 นิ้วอะไรเงี้ยมัน
ใช่
ใช่ป่ะมันบอกไม่ได้เพราะฉะนั้นบางที นี่ออกู๊ดก็อาจจะแจ็คพอตก็ได้คนนี้ก็เลยเป็น
แล้วก็อย่าคิดว่าเป็นความพิการนะคะไม่ใช่รักษาได้ทุกเคสทุกกรณี
เขา
ทุกหาได้หมดหมอ confirm ใช่
ก็คุณหมอเขาบอกว่า 100% นะเขาบอกร้อยหาย 100% เพราะว่า
ใช่ ใช่ประสาทตาน้องยังดีอยู่
มี บางคนบอกเป็นห่วงบอกว่าอย่าไปทำเลย ผ่าตัดอันตรายกับตา
ไม่ค่ะ
แล้วจะปล่อยให้
น้องเป็นอย่างนี้ทำไม
เขาโตขึ้นมาแล้วก็ตาบอดไปในที่สุดอะไรเงี้ยไม่ได้
อืม
ซึ่งสมัยนี้คือสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะบอกว่า
แม่เล่นโยคะตอนท้องน้องหรือเปล่าคะแม่เล่นโยคะตอนท้องน้องหรือเปล่าคะเล่นแต่ไม่เกี่ยวโคตรไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ก็เล่นทุกคน ไม่งั้นออกัสออก้าก็ต้องตาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
<laughs> เล่นหนักเลยล่ะ
เล่นหนักเล่นหนักกว่าเดิม ไม่เกี่ยวนะฮะอาจจะเป็นบุญของออกู๊ดมากกว่า
ไม่เกี่ยว
ซึ่งเดี๋ยวเราคอยติดตามไปด้วยกันดีกว่านะฮะในเรื่องของการรักษา
อืม น้องผ่าเดือนหน้า
เดือนหน้าเหรอไม่ใช่3เหรอ
2 เดือนอะไม่เกินหมอบอก
ใครถามพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลก็บอกไป3
ไม่คือหมอเขาบอกว่า จะผ่าตัดจะผ่าเร็วจะผ่าช้าอยู่ที่เราปิดตาน้อง คือแม่บางคนเนี่ยใจอ่อนหมายถึงว่าพอปิดตาน้องน้องจะรำคาญน้องจะดึงออกแม่บางคนก็ปล่อยไปแต่นี่ไม่
จริงดิ แต่ที่เห็นเนี่ยนะฮะ
นี่ให้ปิด 24 ชั่วโมงไม่มีการเอาออก
ที่เห็นตาที่เปิดอยู่เนี่ยนี่คือตาที่มีปัญหานะฮะ
นี่ตาเขาออกมาละ
เพราะว่าถ้าเราไม่ปิดเนี่ยเขาจะไม่ใช้
ประสาทร่างกายประสาทตาเขาภาพตัดเลยใช่
เขาไม่ใช้เขาจะใช้แต่ตาเนี้ยเขาจะใช้แต่ตาที่เราปิดเนี่ยตาดี
อืม
ที่ปิดนี่คือตาดีนะ
อืม
ถ้าเราไม่ปิด เขา จะใช้แต่ตาดีตานี้มันก็จะขี้เกียจไปเรื่อยแต่พอเราปิดปุ๊บ
เขาจะกลับมาใช้โดยอัตโนมัติ
ทีเนี้ยเขาก็จำเป็นที่ต้องใช้ละทีนี้พอเขาเริ่มใช้บ่อยๆปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะเริ่มแข็งแรงขึ้นนี่คือสิ่งที่หมอเขาต้องการเพราะฉะนั้นพอเราปิดปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า
จะปรับ อร่อยไหม
ดูดิ
อร่อยไหม
เขาก็ใช้นะเขาก็ใช้
<laughs> อุ๊ยผื่นเต็มหน้าแล้วลูกเอ้ย
ตาเนี่ยดูดิให้มองไปไหนเขาก็มองปกติแต่ถ้าเราไม่ปิดเขาจะไม่เอาตานี้มองเลยเพราะนั้นมันจะเสียแล้วค่อยๆบอดไปในอนาคตนะฮะ
แม่จูนค่ะ แม่จูนถ้าท้องแล้วสามารถทาครีมบำรุงได้ค่ะแนะนำเลยนะคะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ
เอามายังไงวะเนี่ย
<laughs> ไม่ก็มีคำถามมาเต็มเลยตอบไม่ทันเลยเนี่ย ครีมมีเยอะมากต้องศึกษาให้ดีแล้วทีนี้แต่แม่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยจะเช็คส่วนผสมหรือว่า ทำมาจากอะไรเนี่ยขี้เกียจตัดปัญหาเลยค่ะน้ำมันมะพร้าว
อ้าว ไหนบอก เธอละเอียดทุกเรื่องอ่ะ
บางทีศัพท์ภาษาอังกฤษก็แปลไม่ออกปะ
อ้าว อะไรแปลไม่ออกไหนบอกจบม.กรุงเทพ
8 ปี
8 ปี
<laughs> ตกอังกฤษทุกอัน
โอ้ 8 ปีม.กรุงเทพด้วยโอ้โห
อะไรอย่างนี้น้องเดินได้หรือยังเตาะแตะเบาๆล้มบ้างล้มตลอด
นะฮะ
ทำไมเรียกหลวง
แล้วก็
ทำไมเรียกหลวงเหรอครับเพราะว่าเหมือนหลวงจีนเวลาดูดิไม่มีผมเนี่ย
แต่ตอนนี้ออกู๊ดเขาเริ่มชินแล้วนะ
ชินไม่ดึงออกเลย
เขาจะเริ่มชินไม่ดึงออกวันแรกๆเนี่ยโอ้โหแบบดึงออกดึงออกเยอะมาก
3 วันคุณแม่ใครที่เป็นอยู่ใครที่ทำน่าจะรู้นะกั้นใจเลยค่ะที่รัก
ดึงออก แต่เดี๋ยวนี้ดูดิเขาใช้ตาเขาตลอดเลยอ่ะ
แล้วเนี่ยเขาอยู่เลย
ดูดิ เขาจะใช้ตานั่นไปไหนคุณ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา ไม่ต้องมา
ไปไหน
วันนี้ถ่ายหลวงเนาะเพราะว่ากาก้า
ตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ
เพื่อนเขามาเขาไม่ยอมเข้าเฟรม
ตีปีกปั๊บปั๊บปั๊บ แต่ออกบุญนี่เขาก็
จะ10 เดือนละ
จะ10 เดือนแล้วนะฮะ แล้วก็เริ่มคลานเร็วมากแล้วก็ กินอาหารเริ่มกินหนักมากกินจุมาก
กิน3 มื้อแล้ว
และกินหนัก แล้วก็หัวเราะทั้งวันนะอารมณ์ดีด้วย นี่ ได้ครับ
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
แต่ปัญหาอีกอันหนึ่งของออกู๊ดนะฮะคือผมน้อยฮะ
กันนี่ดูหัวพ่อมาดิ ลึกไปซะขนาดนั้นลูกหนูดูหัวหนูสิลูกแล้วดูหัวป้าสิลูก
ผมน้อย ทำไมอะครับ ทำไมผมน้อยเหมือนพี่ออย่างเงี้ยครับฮะ ผมน้อยเลยเหรอ
อาก้าอยู่ไหน อยู่นู่น
ออก้า ก้ามานี่เด้
ก้ามานิ่งๆอ่ะมานี่
มานี่นะ มานี่ สวัสดีพี่ๆเขาดี
ส วัสดีครับ
ผมจะไปไหนครับผมบอกก่อน
ๆเดี๋ยว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะไปไหนครับ
ผมจะเป็นเด็กดีไหมครับ
เป็น
เป็นเด็กดีอ่ะ
ทำท่าถูวันนี้ทำถูไง
ร้องเพลงก่อนร้องเพลงให้ฟัง
และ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 
ใส่ย่อเต้นไง
อ่ะ
ใส่ย่อก่อนแล้วค่อยไป
เต้นหนึ่งเพลง อ่ะ
อ่ะ
อึ๊บ
อ่ะย่อย่อย่ออ่ะย่อไปละไปละ
นี่ไงของเล่นปืน
เขามีเพื่อนมาวันนี้ทำไมตด
มันจะทิ้งตดไว้ตลอดเลย
จับเร็วจับจับ
เฮ้ย
จับ
เฮ้ยโอ้โห
ดึงเข้าไป กลับไปที่เดิมของคุณ แม่จูนทุกคนหรือเปล่าไม่ได้ซื้อเลย
ครับ
มีคนถามว่า ดูยังไงดูที่ตาลูกเลยค่ะถ้าไม่มั่นใจดูผิดปกติไปหาหมอ
จ้ามาเนี่ย
ไปหาหมออย่างเดียวเลยนะไม่ต้องถามใครมากมายไปหาหมอเช็คเลยให้จบทีเดียวไปเลยนะ
แล้วก็มีถามด้วยนะฮะว่าบางคนอาจจะเพิ่งจะ
ใครถามใครถาม
ใน เนี่ยแหละข้อความเนี่ยแหละ
อ๋อ
บางคนก็ถามมาบอกว่าเฮ้ยเพิ่งจะเข้ามารู้จัก ออไลฟ์ไลฟ์ใน แฟนเพจ
เอาแล้วง่วงละ
ของเรา
โอ้ โอ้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 หนูง่วงแล้ว
เพราะฉะนั้นติดตามได้ สามารถติดตามย้อนหลังได้นะฮะ ใน YouTube เปิ้ลนาคร Channel เนาะเพราะตอนนี้เราเอาไป rerun ตอนนี้เราเอาไป rerun ใน
แม่จูนให้นมอยู่ป่ะคะไม่ได้ให้นมค่ะพอท้องปุ๊บนมฟีบเลยค่ะ น้ำนมไม่มีเลย
ฟีบไม่เท่าไหร่นะฮะชี้ลง <laughs>
ชี้พื้นด้วย
ชี้พื้น <laughs> ไม่ได้ฟีบอย่างเดียวนะฮะชี้พื้นด้วยครับ
พอท้องปุ๊บน้ำนมมันหายไปอัตโนมัติเลยหลวงเลยได้กินอยู่ประมาณ5 เดือนครึ่งพอท้องตอนเขา6 เดือน5 เดือน6 เดือน
มีพี่อีโสไรนะฮะบอกว่าหลงหลวงหนักมากขอบคุณนะคะ แล้วก็
สงสารหลวงกันเต็มเลย
หนูเมสุกัญญานะฮะบอกรักครอบครัวศิลาชัยขอบคุณนะจ๊ะ แล้วก็
พวกเราอาจจะเลี้ยงลูกแบบปล่อยๆเนาะไม่ค่อยประดิษฐ์เท่าไหร่ไม่ค่อยสร้างภาพเนาะ
ปัญญธรตันตระกูลนะฮะฝากถามมาว่า
พี่ดา
ผมหน้าม้าอ้าวเลยไปแล้วเว้ยอ่านไม่ทัน ไปไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวให้ดูอะไร
บอกว่าพี่เมมี่ BMB นะฮะถามว่าหลวงผ่าวันไหนโอ้อีกหลายเดือนเดี๋ยวบอกนะฮะ
หลุด2 เดือน
มูลิงบอกว่าเอาใจช่วยหลวงขอบคุณครับ พินดิสออกัสออก้าไปไหนแล้ววิ่งเล่นอยู่นะครับ
เขามีเพื่อนนี่ไง
นี่โผล่มาแล้วโผล่
กัด
เฮ้ย ไหนเต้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 นแวนเด้เต้นแวนเด้
ถ้ากินนมทำไง
จริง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 จะจริงจะจริงจริงจะจริงจริงจะเป็นแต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 น
ไปเลยเต้นคู่เออเออเออเอ
แตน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 
อ ไอที่เต้นคู่แรงๆโอ้ย
โป๊ะ
เอ้
โป๊ะ
ย
ชอบไปแก้
เธอ
ถ่ายรูปนู่น
ก็ อย่าถือสาน้องๆเลยนะฮะเพราะว่า นี่แค่ เลทเดียวนะฮะจริงๆแล้วเขาแก้ผ้าวิ่งกลางบ้านนะฮะ นั่นเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ พี่ราณีซียูบอกอยากให้หลวงพูดแล้ว
โอ้โห
ตาย เพิ่ง8 เดือนเองนะฮะ
เฮ้ย10 จะ10
ให้ 8 10 เดือน10
เดือนแล้ว
เดือน พี่วิรัตนินวิจารณ์ผลนะฮะบอกแม่จูนพูดภาษาเหนือได้ไหมคะ
ไม่ได้แม่เป็นคนตากตะวันออกค่ะ
ทำ
หน้าเหมือนคนเหนือ คนตะวันออกเด้อ พูดฮิพูดฮิ กินอะไรฮิ
มีเพิ่งมาถามนะฮะรัชกรนะครับพิน เพียงแก้มนะฮะบอกหลวงเป็นอะไรครับพี่เปิ้ล
หลบเป็นผู้ชาย
หลวงนะฮะ กำลังรักษาตาอยู่นะครับตอนนี้ตาเขาเรียกว่ามีอาการ lazy eye นะครับ <laughs>
หลวงติดจุกมาก
บอกว่าอยากได้ยินเสียงหลวงมากเลย
หน้าผากกว้างเหมือนพ่อเลย
ส่วนมากเด็กจะพูดได้ตอนอายุสักขวบกว่านะมีคนถามมา
คนตาด เนอเหมือนกันจันระยองไหมคนตาดเลยค่ะ
ไอวี่นะฮะไอวี่บอกว่าคนตาดเหนือเหมือนจะระยองไหมคะ
คนคลองใหญ่ เหมือนกันเลย <laughs> เราคบแก๊ง
หญิงนัชชา บอกเด็กบ้านนี้อารมณ์ดีทุกคน ไม่เคยเห็นตอนอารมณ์ร้ายเนี่ย
ไม่ได้เอาลงสื่อ <laughs>
เราไม่เอาออกสื่อหรอกฮะ เราก็สร้างภาพฮะเอาแต่ภาพดีๆออกมานะฮะ
ไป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 
แล้วก็ ศิรินยานะฮะน้องศิรินยาแลนเบอร์บอกอที่4ชื่ออะไรแม่จูนป้าเปิ้ล ตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้งชื่อนะฮะคือ
ชื่อ ไม่ชื่อมีอยู่ในหัวจากที่พี่ๆโหวตมา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อีนี่
<laughs> มีแต่ว่า เดี๋ยวต้องเอาไปให้พระท่านดูด้วยไง
เราจะให้ แขกรับเชิญ เราจะให้ พวกเราเนี่ยแหละพี่ๆน้องๆนะฮะที่ติดตามพวกเราอยู่เนี่ยเดี๋ยวให้ช่วยกันตั้งชื่อ ให้พวกเราช่วยกันตั้งดีกว่า นะ
ไม่ต้องเอาหน้าฉันสิเอาลูก
เพื่อนกล้า
เงียบๆหน่อยเด้
เพื่อนกล้ามานี่ดิ เพื่อนกล้า กล้าด้วย กล้าด้วย
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิมา
ภูมิ
ถ้าใครติดตามใน IG จะมีคนถามว่าเพื่อนกล้าอยู่ไหนมันมาละ
มีคนถามนะฮะบอกว่า
ตาวอมาแล้ว
เพื่อนกล้าอยู่ไหน
มานี่ดิ
ตาวอมาแล้ว
แม่งเรียกเสียงดังใช่ไหม
<laughs> มาแล้วฮะเพื่อนมันโดนมันเล่นกันอยู่สองคนนะ
อันนี้ กัปตันฮุกเหรอฮะอันนี้กัปตันฮุกกัปตันฮุกมีตาข้างเดียว
ไปริมนู้นเลยไปนู่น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 
<laughs> นี่แหละเพื่อนกล้า
ไอ้ภูมิ
ไปเลยไปเล่นนู่นเลยไป <laughs> เพื่อนกล้าเพื่อนกล้า มาแล้วฮะ
อะไรถ่ายรูปดิ
มีคน
อันนั้นนั่น อันนั้นนั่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 น
นะ นะฮะ ก็บอกกันอีกครั้งนะฮะก็ เผื่อบางคนอาจจะพลาดเวลาเราสดกันนะฮะถ่ายทอดสดก็ไปติดตามดูรีรันหรือดูวนนะฮะฉายซ้ำได้ใน ช่องเปิ้ลนาคอน Channel นะฮะใน YouTube กดเข้าไปเลยมันมีตั้งแต่เราสดกันตั้งแต่วันแรกเลยนะ จนถึงวันนี้นะฮะสามารถย้อนดูกันได้นะจ๊ะ
มาดูดิ
แล้วก็ รายการ Oh My Dad ฮะ Oh My Dad and the 3อ
มาแล้วมันเห็นพี่ดาแล้วไป แล้ว
Oh My Dad and the 3อนะฮะ นะเปิดดูหน้า Oh My Dad and the 3อให้หน่อยบางคนอาจจะยัง ไม่เคยเข้าไปดู รายการ Oh My Dad and the 3อของเราเนี่ยฮะก็จะเป็นรายการที่เรา รวบรวม ชีวิตนะฮะวงจรชีวิตของครอบครัวพวกเรานะฮะ มันเป็นไดอารี่ที่เราบันทึก
อาคานิกิ
เป็นเหมือนไดอารี่อ่ะที่เราบันทึก เรื่องต่างๆไว้
ขำเพื่อนกล้า ปนไทย คิดถึงหลวง อาดูด เพื่อนกล้าสวยไหมคะ เพื่อนกล้าเขาเป็นพวกแบบเสรีค่ะ
ออกไปดู
ผู้ชาย
ตอนนี้ไปสูบบุหรี่
สวยเลย
เสรีไม่
ข้างนอก
ดูข้างหน้าเด็ดดูหน้ามันหน้า
สวย
ไอ้นั่นน่ะ ไม่ใช่หน้า
กล้าทักทายพี่หน่อย
ไอ้เปิ้ลนาคอน Channel อยู่
เดี๋ยวได้เนี่ย น้องไปแล้ว มานี่ลูก
อืม นี่นะฮะเข้าไปอย่างนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
นี่อ่ะ ไปดูได้ทุกๆอย่างรวบรวมอยู่ของบ้านเราอยู่ในนี้นะถ้าใครเพิ่งเคยรู้จักบ้านเรานะพิมพ์ YouTube เปิ้ลนาคร Channel เดี๋ยวมันลิงก์ขึ้นมันหมดเลย
นะฮะ แล้วตอนนี้ก็จะมี ออไลฟ์ของเรานะฮะ
ออนไลฟ์ก็จะมีใครดูไม่ทันเข้าไปดูได้ย้อนหลังหมดตั้งแต่ต้นจนจบ
นี่มันจะย้อนหลังอย่างนี้นะ มีย้อนหลังให้ดูนะฮะนี่คือออนไลน์
อ่ะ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 ถือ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 
อ่ะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว กลับสายไฟแล้วเป็นหนูแล้ว
เดินมาไม่อยู่ด้วย หมดเวลาแล้ว
อ้าวเพื่อนกล้าไปไหนแล้วอ่ะ
กินเบียร์รอ
เอาไปสูบบุหรี่แล้ว
โอ้ยดูมันรู้อีก นี่
<laughs> ทำไมนะ
ออกไปสูบบุหรี่แล้ว
<laughs> ไม่ดีนะเป็นสิ่งไม่ดี
แล้วหนูกินอะไรกัน อ่ะมาลาพี่ๆ3 คนเลย3อมา หนูจะฝากอะไรถึงพี่ๆหนูมายืนพูดเลย
กี่โมง
โอ้ยปีนขึ้นไปแล้วว่ากู๊ดหนูขึ้นไปเองเหรอตาย
เฮ้ย
ขึ้นไปตอนไหนเนี่ย
ไต่ขึ้นมาเองเลยนะฮะว้าย
อึบ อ่ะสกัดมานี่ก่อนค่ะ
มีคนถามว่า
ลาพี่ๆ
อ4กี่เดือนแล้ว
5 เดือนแล้วค่ะ
อที่4 5 เดือนแล้วนะฮะ ก็อี
3 เดือนกว่า
ก 3 เดือน4 เดือน
โอ้ตุ๊กแกตัวใหญ่มาก
จะมาแล้ว
ตรงนี้นะ
อ่ะมา
พี่อ
บอกพี่
ดู iPad วันนี้ ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ยัง
โควต้าให้ดูแค่2 ครั้งต่อวัน นี่3 ครั้งแล้วป๊าจำได้ปิดเลย
ปิดเลยค่ะ
ปิดเลย
วันละแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ
ให้ดูแค่วันละ2 ครั้งคือโควต้าครั้งละ
หนึ่ง
เท่าไหร่
ป้าทำไมไม่ให้ดู 10ทำไมไม่ให้ดู10
ครั้ง
100 ครั้งอะ
ไม่ได้ดู10 100 ครั้งก็โง่ตายดิตาแฉะ
สายตาเสียหมด
สายตาเสียไม่ได้
สมาธิสั้นหมดเหมือนแม่อันเนี้ย
โควต้าของเราให้ดูวันละกี่ครั้ง
2 2
2 ครั้งครั้งละกี่ชั่วโมง
1
ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้หมดโควต้าแล้วอดดู
ครึ่งชั่วโมงไม่เหรอ อ่ะ
นี่
ทุกคนมาบ๊ายบายเลยเราจะไปกินข้าวกันละ
พวกเราไป
ขอลาไปกินข้าวก่อนนะ
นี่มาใกล้ๆดิมาใกล้ๆแม่กันมาใกล้ๆ
สวัสดี
อ่ะพูดเลย
เอาตัวสวัสดีไหมครับ
หนูบอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เลยลูกน้องทำไม่เป็น
สวัสดีพี่ๆก่อนเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กัดค่ะ
สวัสดีคร
เอากูดมองกันนี่
ับ กินอะไรวะ
กินเนยถั่ว
โอเค
อ่ะ bye
บ๊ายบา
bye bye
bye
ย
นะฮะ
เจอกันใน Oh My Dad ต่อ
บ๊ายบา
นะครับ
ย
โอเค จบ หมดแล้ว bye bye
บ๊ายบาย
เสร็จสิ้น
ไป
bye